มาดูในส่วนของพยากรณ์อากาศประจำวันนี้กันบ้างนะคะ ในพื้นที่ค่ะพยากรณ์อากาศประจำวันนี้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะ ภาพรวมทั้งหมดนะคะณปัจจุบันนี้นะถ้าพูดถึง ปริมาณน้ำฝนค่ะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางนะคะก็ถือว่าระดับน้ำฝนเนี่ยลดลงเพราะว่าในภาคเหนือเองอยู่ที่ 40% ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ที่ 40% ภาคกลาง 60% ภาคตะวันออก 70% ค่ะส่วนพื้นที่ภาคใต้นะคะฝั่งอันดามันค่ะฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ 70% ของพื้นที่และทางด้านภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ 60% ของพื้นที่ค่ะอย่างไรก็ตามแต่อย่างที่บอกไว้นะคะก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนนะคะเฝ้าระมัดระวังนะคะแล้วก็ติดตามสถานการณ์ฝนฟ้าในพื้นที่อย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องค่ะ ขยับมาดูในส่วนของสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 กันบ้างนะคะถึงแม้ว่าพื้นที่ประเทศไทยของเราช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนแต่ว่าสถานการณ์ของฝุ่น PM 2.5 เราก็ยังคงต้องติดตามนะคะและขณะเดียวกันพี่น้องประชาชนเองนะคะก็ควรงดนะคะที่จะทำอย่างไรให้ตัวเองเนี่ยเป็นต้นเหตุของการสร้างฝุ่น PM 2.5 ค่ะณปัจจุบันนี้นะคะของวันนี้ค่ะถ้าคุณผู้ชมเห็นอินโฟอยู่หน้าจอทีวีนะคะเราก็จะเห็นค่ะสภาพอากาศฝุ่น PM 2.5 ของประเทศไทยภาพรวมทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันตกรวมไปถึงภาคตะวันออกภาคใต้แล้วก็กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลค่ะก็ถือว่า สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากค่ะและคาดการณ์นะคะคุณภาพอากาศช่วง 1-2 วันข้างหน้านี้นะคะปริมาณฝุ่นละอองนะคะมีแนวโน้มลดลงในหลายพื้นที่ทีเดียวค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีว่าในห้วงของฤดูกาลฤดูฝนนะคะฝุ่น PM 2.5 ของเราก็ทำให้สภาพอากาศดีขึ้นและน้อยลงด้วยนะคะในส่วนของฝุ่น PM 2.5